สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Biz Talk นะคะรายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปพูดคุยทุกๆเรื่องราวทางด้านเศรษฐกิจและธุรกิจที่น่าสนใจค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายน 2564 คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันชมพูนุชภัทรคจีนะคะเราก็จะมาพบกันได้หลากหลายช่องทางค่ะทั้งช่องทางออนแอร์นะคะผ่าน FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวแห่งนี้ค่ะหมุนมาเจอกันได้ 17 น.แบบนี้นะคะและอีกช่องทางนึงค่ะก็คือช่องทางออนไลน์นะคะทั้ง Facebook Fanpage สทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวและ Facebook Fanpage ของ Biztalk นะคะ BIZTALK ก็เปิดมาได้สามารถที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้นะคะฝากข้อความไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือว่าใครอยากจะติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์สะดวกเว็บไซต์นะคะก็เข้าไปได้ที่ www.biztalknews.com นะคะก็จะมีข่าวสารมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องทุกๆวันนะคะโดยเฉพาะข่าวทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ธุรกิจค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันน่าจะเป็นเรื่องของความทุกข์ร้อนเกี่ยวกับการทำธุรกิจรถแท็กซี่ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีรถแท็กซี่รูปแบบใหม่เข้ามาให้บริการมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่ที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าบรรดารถส่วนบุคคลที่ดำเนินการตามเรื่องของ Sharing Economy นะคะนำรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยมาวิ่งรับจ้างเรียกผ่านทางแอปพลิเคชันซึ่งทางกระทรวงคมนาคมก็กำลังผลักดันให้เรื่องเหล่านี้เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเองกลุ่มผู้ประกอบการรถแท็กซี่สหกรณ์แท็กซี่ที่มีให้บริการกันอยู่ในปัจจุบันนี้นอกเหนือจากที่เขาอาจจะไม่ได้มีต้นทุนมากมายในการปรับเปลี่ยนแต่ก็ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันนะคะจากสถานการณ์ covid-19 วันนี้เราไปดูกันหน่อยค่ะว่าทางสหกรณ์แท็กซี่ต่างๆเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนนะคะดิฉันได้มีโอกาสไปพูดคุยกับผู้จัดการสหกรณ์บวรแท็กซี่จำกัดแล้วก็สหกรณ์ราชพฤกษ์แท็กซี่จำกัดนะคะคุณนฤมลรัศมีจิระวิไลค่ะ ซึ่งก็มีรถแท็กซี่เนี่ยนะคะวิ่งให้บริการประชาชนเนี่ยอยู่กว่า 3,000 คัน แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเหลือรถที่ออกมาวิ่งให้บริการจริงๆเนี่ย ไม่ถึง 2,000 คัน อยู่ที่ประมาณ 1,500-1,600 คันนี่นะคะก็เรียกได้ว่าต้องจอดนิ่งสนิท ไปมากกว่า 50% เพราะอะไรถึงต้องจอดนะครับนั่นเป็นเพราะว่าคนขับไม่มีสิ่งที่ทำให้คนขับไม่มีก็คือว่าสถานการณ์covid-19 ที่แพร่ระบาดเราก็ไม่อยากจะเดินทางใช่ไหมคะแล้วก็สถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางโดยรถแท็กซี่ก็อาจจะเป็นอะไรที่เราพยายามจะหลีกเลี่ยง นั่นทำให้การขับรถแท็กซี่หรือว่าเช่ารถแท็กซี่ขับในแต่ละครั้งเนี่ย มีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะคะทางสหกรณ์แท็กซี่เขาก็พยายามที่จะลดค่าเช่าลงมานะคะปกติแล้วเนี่ยเขาให้เช่ากันอยู่ที่วันละ 1,000 กว่าบาท ตอนนี้ลดลงมาเหลือ500บาทก็ยังไม่มีคนมาเช่าค่ะก็เลยทำให้บรรดาผู้ขับรถแท็กซี่เนี่ยนอกจากจะได้รับความเดือดร้อนเหลือตังกลับบ้านเนี่ยไม่ถึงวันละ 200-300 บาทไม่พอกินแล้วสหกรณ์แท็กซี่ที่เขาไป ซื้อรถ เช่าซื้อรถแท็กซี่มาจำนวนมากเพื่อที่กะว่าจะมาปล่อยเช่าแล้วก็สร้างรายได้ รายได้ก็หายไป ค่าเช่าซื้อหรือว่าค่าผ่อนรถก็ยังคงมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยถัวเฉลี่ยอยู่ที่คันละประมาณ 8,000 บาทนะคะค่า maintenance ต่างๆค่าประกันภัยก็ยังคงจะต้องจ่ายกันอยู่ต่อเนื่องนั่นก็เลยเป็นรายจ่ายประจำที่บรรดาสหกรณ์แท็กซี่ต่างๆเนี่ยต้องเจอ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังค่ะไปพูดคุยนะคะกับคุณวิฑูรย์แนวพานิชนายกสมาคมการค้าเครือข่ายแท็กซี่ไทยค่ะซึ่งคุณวิฑูรย์เองเป็นคนที่บอกว่าตอนนี้เนี่ย ปริมาณรถแท็กซี่ที่อยู่ในระบบที่เคยมีอยู่กว่าแสนคันนี่นะคะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 80,000 คันแล้วเพราะว่าพิษโควิดแล้วก็พิษเศรษฐกิจด้วยวิ่งจริงๆให้บริการจริงๆเนี่ยอยู่แค่ 30,000 คันเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นปริมาณรถแท็กซี่ที่วิ่งอยู่บนท้องถนนลดน้อยลงอย่างชัดเจนนะคะส่วนอีก 50,000 คันไปไหน 50,000 คันต้องบอกค่ะว่า กระจัดกระจายจอดนิ่งอยู่ตามลานจอดรถต่างๆนะคะบางที่เนี่ยต้องเช่าพื้นที่ว่างเปล่ามาไว้เป็นสำหรับที่จอดรถแท็กซี่ รายได้ก็ไม่มีเข้ามานะคะก็เลยมีเรื่องที่อยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือเพราะว่านอกจากเรื่องที่จะหารายได้ไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีคู่แข่งคนสำคัญก็คือรถยนต์ส่วนบุคคลที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันเข้ามาแบ่งส่วนแบ่งตลาดเข้าไปอีกนะคะเรียกได้ว่าเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเราไม่ได้ว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการใช้บริการรถแท็กซี่แต่อยากให้มองอีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นมุมของความเดือดร้อนของกลุ่มผู้ประกอบการรถแท็กซี่ว่าตอนนี้เขาเดือดร้อนอย่างไรบ้างและในอนาคตพวกเขาจะต้องมีการปรับตัวกันอย่างไรนะคะหลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายไปแล้ววันนี้เราไปฟังคุณวิฑูรย์แนวพานิชนายกสมาคมการค้าเครือข่ายแท็กซี่ไทยกันค่ะ
แต่ในครั้งนี้เนี่ย มันกระทบถึงขนาดว่าผู้โดยสารหายไปถึง 90% 8-90% เนี่ยมันไม่สามารถในการที่จะประคองอยู่ได้เพราะว่ารถเองเนี่ย มันประกอบด้วยต้นทุนหลายอย่างนอกจากต้นทุนตัวรถแล้วก็คือตัวเชื้อเพลิงนะครับกับมันต้องมีคนขับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีค่ากินค่าใช้อะไรที่เกี่ยวข้องแต่ผู้โดยสาร ที่มีอยู่เต็มระบบก่อนเกิดโควิดเนี่ย ด้วยการที่เราไม่มีการปรับค่าโดยสารกันมายาวนานเนี่ยนะครับก็ทำให้คนขับเนี่ย หักค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือเข้าบ้านเนี่ยก็ประมาณ 300-400 บาทในขณะนั้นนะครับแต่พอเจอผลกระทบกับโควิดเนี่ยนะครับ3ระลอกต่อเนื่องมาถึงขณะนี้นะครับ ก็ ในส่วนของคนขับเองเนี่ยมีผลกระทบตรงที่ไม่สามารถที่จะอยู่ในอาชีพได้จนต้องเลิกอาชีพไปเนี่ย มากแล้วนะครับจากจำนวนประมาณสัก 8-9 หมื่นคันขณะนี้ที่ให้บริการอยู่จริงๆเนี่ยไม่น่าเกิน 30,000 คัน อีก 5-6 หมื่นคนเนี่ยก็ต้องทิ้งอาชีพไปต้องเลิกไปซึ่งก็ไม่ทราบชะตากรรมเหมือนกันนะครับว่ากลับไปบ้านนอกแล้วจะไปทำอาชีพอะไรยังไงเนี่ยมันก็แตกกระสันสั้นกระเซ็นกันหมด นี่คือกลุ่มของผู้ขับแต่ยังมีกลุ่มของผู้ประกอบการ นะครับ ทั้งเป็นสหกรณ์เป็นบริษัทอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งทำตามกฎหมายมาโดยตลอดแล้วก็เจอผลกระทบครั้งนี้ ค่อนข้างหนักเพราะว่าตัวต้นทุนรถเองเนี่ยรวมอุปกรณ์ที่ขนส่งกำหนดเนี่ย คันหนึ่งก็ยังไม่นับรวมดอกเบี้ยเนี่ยก็ตกประมาณล้านหนึ่งขณะนี้สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนี่เป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งเท่านั้นเองเพราะว่า รถ 50,000 กว่าคันที่จอดอยู่เนี่ยคงไม่มีสถานที่ใดสถานที่หนึ่งที่จะรองรับที่จะจอดได้เพราะฉะนั้นก็ต้อง เรื่องหาที่จอดก็เป็นภาระแล้วนะครับว่าจะจอดที่ถนนก็กีดขวางการจราจรก็ต้องไปหาเช่าที่จอดรถ แต่ที่หนักกว่านั้นก็คือภายนอกเองไม่ทราบในธุรกิจเรานะครับ ว่ารถเราเนี่ย 70-80% เนี่ยอยู่ระหว่างการเช่าซื้อทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีการผ่อนชำระค่าเช่าซื้อ เป็นรายเดือน จากผลกระทบรอบแรกมีการเจรจาขอขยายระยะเวลาไป3เดือนบ้าง6เดือนบ้างนะครับ ยังไม่ทันจะฟื้นก็มาเจอรอบ2พอมาเจอรอบ3นี้ยาวเลยแล้ว ก็เจรจากันหาข้อยุติไม่ได้ กับทางรัฐบาลเองก็ออกมาตรการหลายมาตรการนะครับในการที่จะเยียวยาผลกระทบสำหรับผู้ประกอบการเพื่อให้ยังอยู่ในอาชีพว่า มีความหวังว่าหลังจากฟื้นวิกฤตเศรษฐกิจแล้วเนี่ยอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ยมันสามารถที่จะอยู่ต่อไปได้แต่ว่าแทบทุกมาตรการที่รัฐออกมาเนี่ยมันมาไม่ถึงพวกเรานะครับสัมผัสได้เนี่ยค่อนข้างน้อยมากไม่ว่าจะเป็นโครงการพักชำระหนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงระบบของแบงก์ของอะไรต่างๆแต่ว่าแท็กซี่เราเนี่ยไม่มีเส้นทางในการที่จะเชื่อมโยงระหว่างผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์เป็นบริษัทกับแบงก์เนี่ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาที่จัด รถเนี่ยจะจัดกับไฟแนนซ์บริษัทลิสซิ่งซึ่งบริษัทลิสซิ่งบริษัทไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ขึ้นตรงกับทางแบงก์ชาติที่เป็นกฎหมายที่จะบังคับเขาได้เพราะฉะนั้นเวลาที่รัฐ ออกมาตรการมาว่าจะต้องพักชำระหนี้จะต้องลดดอกเบี้ยหรืออะไรเนี่ย มาแทบไม่ถึงพวกเรานะครับสิ่งเหล่านี้ เรายังมองภาพไม่ออกว่า วันที่เศรษฐกิจมันฟื้นเนี่ย เราจะไปต่อยังไงนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ย เราเอารถไปคืนไฟแนนซ์ก็ไม่ยอมรับคืน เราขอพักชำระหนี้ก็ไม่ยอมให้พักชำระหนี้แต่ว่าดอกเบี้ยมันเดินทุกวันเดินทุกเดือนแล้วเป็นปีๆที่หมักหมมมาเนี่ย มัน ปกติผ่อนรถกันเนี่ย4 ปี 5 ปีหมดหลังจากฟื้นแล้วเราต้องผ่อนรถคันนี้เป็นระยะเวลา 8-9 ปีจนหมดอายุเลยหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบได้นะครับ กับว่ารถที่จอดแล้วเนี่ยไม่เหมือนกับรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับว่า ถึงวันที่อยากจะออกก็มาสตาร์ทรถแล้วก็ขับได้แต่แท็กซี่เป็นรถที่ใช้งานหนักเนี่ย ถ้าไม่จอดเนี่ยวิ่งไปได้ตลอดนะครับก็มีการบำรุงรักษาไปวันต่อวันได้ตลอดแต่ถ้ามีการจอดปุ๊บเนี่ยสตาร์ทอีกไม่ได้นะครับยางก็ไม่สามารถวิ่งได้แบตเตอรี่ไม่สามารถสตาร์ทได้อุปกรณ์ไฟฟ้า ที่จอดตากแดดไว้เป็นปีๆอย่างเงี้ยนะครับก็เละเทะหมดอย่างเงี้ยนะครับ เรากันอะไรก็ได้เรากันหนูไม่ได้หนูก็เข้าได้หมดทุกช่องทางเวลาที่หนูมากัดสายไฟแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะแก้ไขได้นะครับต้องเปลี่ยนระบบทั้งระบบสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ทุนในการที่จะบูรณะรถออกมาประกอบการได้หลังวัน ที่จะโควิดฟื้นเนี่ยนะครับ เรายังไม่มีแม้แต่ทุนเพราะวันนี้ทุนในการที่จะจับจ่ายใช้สอย บริหารจัดการของแต่ละสหกรณ์แต่ละบริษัทเนี่ย ก็ ไม่มีทุนรอนเพราะมันไขลานแล้วไขลานอีกจนมันไม่มีอะไรแล้วพอเห็นหน้ากันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาโดยตลอดสิ่งเหล่านี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะร้องผ่านอะไรถึงจะเข้าหูรัฐบาลได้นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าเราจะร้องไปที่คมนาคม ร้องไปที่กระทรวงพลังงาน ร้องไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่เราคาดว่าจะช่วยเหลือเราได้เนี่ย ทุกที่ที่เราร้องไปก็คือเงียบหมดเลยนะครับเขาเองก็คงเป็นภาระที่ค่อนข้างหนักอยู่แล้วในหน่วยงานของเขาพอเจอกับภาระของเราเนี่ย เขาก็คง ไม่รู้จะหาหนทางยังไงนี่ก็เป็นคร่าวๆที่เราพบมาแล้วก็ ฝันกำลังใจในการที่จะสู้ต่อไปเนี่ยก็ยังหนักอยู่ แล้วก็ที่เราเจอเร็วๆนี้นะครับ เศรษฐกิจเนี่ยเรากระทบทั้งคนขับทั้งผู้ประกอบการอยู่แล้ว แต่ด้านจิตใจเนี่ยเราก็เจอถูกกดดันจากบริษัทไฟแนนซ์ต่างๆนะครับแต่ที่สำคัญก็คือ ขณะนี้รัฐบาลได้ออกกฎหมายออกมาว่ารถป้ายดำสามารถรับจ้างได้อันนั้นก็จะเป็นคู่แข่งขันที่หนัก ของเราในหลังจากที่ฟื้นเศรษฐกิจแล้วนะครับ ซึ่ง เราเองก็บอกว่าเหมือนซ้ำเติมด้านความรู้สึกด้านจิตใจผู้โดยสารเนี่ยคงแย่งอะไรเราไม่ได้เพราะรถเราจอดหมดแล้วนะครับแต่ว่า ในด้านความรู้สึกว่าแทนที่จะช่วยเยียวยากับพวกเราเนี่ยที่เป็นลูกที่ดีที่ปฏิบัติตามกฎหมายมาโดยตลอดเนี่ย พอเรา ล้มฟุบอยู่ภายใต้นโยบายรัฐบาลที่ต้องต่อสู้กับโควิดเนี่ยมันส่งผลกระทบถึงอาชีพเราทางตรงเนี่ยนะครับ แทนที่จะช่วยเหลือเนี่ยกลับเหมือนซ้ำเติมในเรื่องของการออกกฎหมายมา ทำให้รถยนต์ส่วนบุคคลสามารถรับจ้างได้โดยผ่านระบบแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับมองดูก็ดีเป็นเรื่องการพัฒนาแต่มันเวลาในขณะนี้ผมคิดว่ามันไม่เหมาะสม ทำร้ายด้านธุรกิจคงไม่ทำร้ายอะไรเราได้เราน็อกไปแล้วนะครับแต่ว่าทำร้ายด้านจิตใจซ้ำเติมเข้าไปใหญ่นะครับ
ข้อเรียกร้องที่ผู้ประกอบการรถแท็กซี่เองคิดว่าอยากจะเสนอขอให้รัฐบาลเข้าช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนเลยคืออะไรคะ
เร่งด่วนเราอยากเห็นความจริงใจนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยปตท.เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย แล้วก็เป็นผู้จำหน่ายแก๊สNGV เพียงผู้เดียว นะครับเราเองก็ใช้แต่แก๊ส NGV เพียงอย่างเดียวเนี่ย มีแต่การขึ้นราคาโดยตลอดนะครับในระยะปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ขึ้นไปแล้วหลายระลอกมาก อันนั้นเนี่ยถ้าจริงใจนะครับอย่างน้อยพวกเราที่ยังประคองอยู่อีก 30,000 กว่าคันที่ยังอยู่ให้บริการอยู่เนี่ยอย่างน้อยให้คนขับได้กินได้อยู่ได้เนี่ยราคาแก๊สอย่าขึ้นได้ไหมหรือถ้าลดลงมาได้ช่วยลดลงหน่อยได้ไหมนะครับกับ ในเรื่องของนโยบายรัฐเนี่ยมันมาไม่ถึงเราเนี่ยจะผ่านกลไกแบงก์ชาติจะผ่านกลไกแบงก์ทั่วไปหรือทำยังไงจะส่งต่อไปถึงบริษัท Finance Leasing เนี่ย ทำให้เกิดเวทีในการเจรจานะครับให้เอาปัญหาเรามากองบนโต๊ะแล้วก็ มาหาทางออกร่วมกันนะครับเราเอง เป็นพวกปลายทาง นะครับถ้าเกิดปลายทางตายเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบไปถึงกลางทางแล้วก็ต้นทางนะครับ กลางทางก็คือบริษัทไฟแนนซ์เมื่อเราตายเราก็ไม่มีกำลังในการที่จะฟื้นอาชีพนี้เราก็ไม่มีกำลังในการที่จะ ส่งเงินในการที่เราค้างชำระอยู่ได้ ก็จะส่งผลกระทบไปถึงบริษัทไฟแนนซ์บริษัทลิสซิ่งก็จะส่งผลกระทบไปถึงระบบแบงก์ในอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าในปัญหาที่หนักอกพวกเราก็คือว่า ให้หาทางออกที่ว่าหนี้สินที่มีอยู่เนี่ย จะพักชำระหนี้กันอย่างไรรัฐบาลได้ประกาศมาว่าให้พักชำระหนี้ แล้วให้คิดเฉพาะดอกเบี้ยนะครับแต่สิ่งเหล่านั้นน่ะมันได้แค่เป็นคำพูดแต่มันมาไม่ถึงเราขณะนี้ที่เราเจอก็คือ เวลาคิดดอกเบี้ยแทนที่จะคิดเฉพาะค่างวดที่ค้างชำระ5 เดือนหรือ6 เดือนที่เราค้างก็คิดดอกเบี้ยมาแต่เขากลับคิดตั้งแต่ เงินต้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่สมมุติว่าคันนี้จัดอยู่ 700,000 เนี่ยเวลาค้างชำระเนี่ยเขาคิดจาก 700,000 มาเป็นเดือนละเท่าไหร่ขณะนี้เฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ย คันหนึ่งก็ 7-8,000 บาทแล้วรถหลายหมื่นคันคิดดูที่ว่ารายได้ไม่เกิดขึ้นมาเลยแม้แต่บาทเดียวเนี่ยเป็นเวลาปีกว่ามีแต่รายจ่ายอย่างเดียวเนี่ยแล้วเราจะเอากำลังที่ไหนไปสู้ต่อตรงเนี้ยเราอยากเห็นความจริงใจของรัฐนะครับ เราก็เป็นคนไทยที่อยู่ อาชีพหนึ่งที่ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบตามกติกาตามกฎหมายมาโดยตลอดนะครับวันนี้เราหนักจริงๆจนไม่มีกำลังแม้แต่จะร้อง มันเลยเสียงร้องเลย ไม่อาจจะสะท้อนไปถึงรัฐบาลได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราเดือดร้อน จนไม่มีเสียงร้องแล้วนะครับ
ต้องยอมรับนะคะคุณผู้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โลกเปลี่ยนไปเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับชีวิตมนุษย์มากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการเดินทางแล้วก็ภาคการขนส่งด้วยรถแท็กซี่แน่นอนค่ะว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักในช่วงนี้แต่ก็จำเป็นที่จะต้องมีการปรับตัวนะคะเพื่อที่จะแข่งขันได้ในตลาดการมีคู่แข่งเข้ามาในตลาดเพิ่มขึ้นทำให้กลุ่มผู้ประกอบการรายเดิมจะต้องมีการปรับตัวแล้วก็ปรับเปลี่ยน ถ้าเกิดว่ามีเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันเรียกรถโดยสารซึ่งประชาชนคนทั่วไปเนี่ย ให้การตอบรับแนวทางนี้ กลุ่มผู้ประกอบการแท็กซี่เองก็ควรจะต้องปรับตัวนะคะขณะเดียวกันในส่วนของกรมการขนส่งทางบกเขาก็เตรียมปรับตัวเช่นเดียวกันล่าสุดเนี่ยเขาเตรียมพิจารณาแนวทางให้รถแท็กซี่มิเตอร์ที่ใช้แอปพลิเคชันเนี่ยนะคะสามารถที่จะเก็บค่าโดยสารได้ตามราคาที่ปรากฏในแอปเลยแล้วก็จะเตรียมปรับหลักเกณฑ์จดทะเบียนรถแท็กซี่ให้มีการยืดหยุ่นขนาดรถยนต์ที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยให้มีหลากหลายขนาดมากขึ้นจากเดิมนะคะต้องบอกเลยว่าการเรียกรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันแท็กซี่จะสามารถเก็บค่าโดยสารได้ตามราคาที่ปรากฏบนมิเตอร์ บวกกับค่าใช้บริการแอปพลิเคชันอีก20 บาทซึ่งถ้าเกิดเทียบกับการ เรียกรถโดยสารหรือว่ารถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันอื่นๆเขาจะสามารถเก็บค่าโดยสารได้ตามราคาที่คำนวณไว้บนแอปพลิเคชันซึ่งปกติเนี่ยนะคะจะสูงกว่าค่ามิเตอร์แท็กซี่ด้วยซ้ำไป นั่นทำให้กลุ่มผู้ประกอบการแท็กซี่มองว่าการกำหนดอัตราค่าโดยสารไม่เป็นธรรมนะคะถ้าเกิดว่าสามารถที่จะกำหนดให้การแข่งขันทั้งในเรื่องของอัตราค่าโดยสารการจัดเก็บค่าโดยสารขนาดของรถยนต์ที่จดทะเบียนที่จะเข้ามาเป็นรถแท็กซี่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งรถแท็กซี่มิเตอร์หรือว่ารถแท็กซี่ที่วิ่งอยู่ในปัจจุบันกับรถแท็กซี่ส่วนบุคคลที่เป็นรถป้ายดำนำมาจดทะเบียนทั้งหมดให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันเชื่อว่ากลุ่มผู้ประกอบการรถแท็กซี่ก็พร้อมที่จะเข้ามาสู่ตลาดการแข่งขันนี้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรากลับมาคุยเรื่องราวข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อสักครู่กลับมาค่ะ